คนด้วยคนสองคนเนี่ย
แต่มีหน้ากูลบอย่างเยอะเลย
ไม่มีอะไรเลย มีแลมโบสี่คันไอ้เหี้ย
แลมโบคืออะไรอยากเห็นนะ
นี่ไงแลมโบ
เออเนี่ยแลมโบพี่
กินได้ฉลามไหมเพื่อน
แดงหมดแล้วกูอะ กูฆ่าให้หมดด้วยไอ้เหี้ย
เป็นไงบ้านกูสวย
save แป๊บ
ไหมเพื่อน
ไหนอ่ะกูต้องการ enemy กูต้องการเต้นรำบนหลุมศพของศัตรู
เดี๋ยวขี่เดี๋ยว save
<laughs> เดือด
ก่อน
<laughs> นี่คือแลมโบ
ใช่แลมโบ
<laughs> ใช่แลมโบ
พวกกูเรียกมันว่าแลมโบ
ใช่มันคือแลมโบ
กูขอ test เลยนะบรืนบรืนบรืน
เป็นไงใช้ได้ไหมเพื่อน
เอ๊ะ
เอา
จึกจึกเอ๊
เฮ้ยแสดงถ้าปีดีมาแล้วแสดงว่าเราสามารถสร้างอาณาจักรได้ดิออฟ
ใช่
ผู้จ่า
ปีดีสร้างอาณาจักรไหมปีดี
Emperor เอาเดี๋ยว
เออ
กูทำได้หมดอะอะไรที่มันสะใจกูทำหมดเลยเนี่ย
โอ้โหตัดไม้พี่ได้สะใจเนี่ย
กูลืมต่อกันผ่าเลย
พี่ตัดไม้พี่ได้สะใจเนี่ยผมบอกเลย
มา
กันดั้มมึงอยู่ไหนเนี่ย
นี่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 อยากสะใจใช่ไหมสร้างอะไรสะใจใช่ไหมออฟ
โอ้โห
นี่เลย เดี๋ยวกูสร้างก่อนมึงโหร้อนเหรอไอสัตว์ใจเย็นดิ
ไม่รู้ว่าผมรู้สึกว่ามันต้องเป็นอะไร
แต่ก็สร้างไม่ยากนะพี่ว่าเรา ออฟเอานี่ออฟ ออฟนี่เราจะไปเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย
เออ I can't hold you baby かき
อยู่
集め
ไอ้ที่กูพักกระโดดแบบนี้
探し物
นี่ออฟ
โอ้ยเฮีย
นี่เราจะไปเป็นราชาโจรสลัดออฟ
บ้านแพรว่ะ จัดไป
ไป ซุง40 อัน
โอ้โห
พี่ดีอยากตัดต้นไม้ใช่ไหมงานมึงแล้วเพื่อน
เนี่ยนี่แหละ passion พี่
แป๊บนึงนะกูต่อตากันดั้มอยู่
เอาพีดีหายไปไหนวะ ชนกันดั้มมึงล้มเหรอวะ
กูไม่สติกเกอร์มันลอกกูติดสติ๊กทาสีติดสติกเกอร์ใหม่อยู่
แต่มันง่ายเราตัดไม้ไปเยอะแล้วอะออฟใช่ไหม
อืม เนี่ยที่ผมอยากตัดต้นไม้ไว้เยอะ
พวกมึงทำอะไรก็ได้ให้กูได้ฆ่าคนอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราจะล่องเรือออกไปไงพี่
มึงไม่ต้องรีบมึงได้ฆ่าแน่นอน
หาค่าล่าค่าหัว
เราจะล่องเรือไปเอาของไงแล้วมึงจะได้ฆ่าคนไอ้สัตว์ ออฟไม้ไม่พอมึงก็ไปตัดเพิ่มนะออฟ
นั่นแหละหนึ่ง ช่วยกันตัดพี่ เนี่ยพี่
เออมึงลากพีดีไปตัด
พี่ปาล์มพี่ได้เวลาแล้วเนี่ย passion ในการเล่นเกมนี้
แป๊บก
ไม้เท่านี้ไม้เท่านี้
ูติดสติกเกอร์อยู่
ไม้เท่านี้นี่ห้ามโยนทิ้งนะไอ้สัตว์ไม้เถาไปไอ้สัตว์เอาไว้ขึ้น ไม่มีเดี๋ยวมึงขึ้นบ้านไม่ได้ไอ้สัตว์
อืม
ปีดีมาช่วยกันหน่อย
แป๊บนึงเย็นๆไม่ว่าง
แป๊บนึงวะหิวข้าว
เอากูทำไม้เถาไปตกไป
อ้าวไม่เป็นไรพี่ว่าลอยปล่อยมันร้อนไหมลอยน้ำนั่นน่ะ ย่างเนื้อกินก่อน อุ้ย
ย่างปีดีไหม
โอ้ ปลาดัก
บักกัดเอาแค่บักกัดก็พอแล้ว บักกัดแม่งพูดไม่ออกเลยเหี้ยเจอเราไป
เวอร์ ไอ้เหี้ย
เหี้ยปาร์ตี้เถื่อน
กลัวโดนเย็ด
เฮ้ยเฮ้ยมีน้ำให้กินแล้วเปล่าออฟ
เฮ้ยไหนฝนโอ้ยฝนมันตกไงบอกแล้ว
ว้าว ว้าว
กูว่า กูว่าไอ้พวกเคียตูดดำนั้นแม่งเถื่อนแล้วนะเราแม่งเถื่อนอีกไอ้เหี้ย
ใช่พี่คิดดูเขาก็อยู่กันมาตั้งนานอะอยู่เฉยๆอะ
เออเราแม่งฆ่าเขาแดกเยอะเลยไอ้เหี้ย
เรามาบุก เรามาบุกบ้าน
แดกเต่าดิออฟปะ
อืมใช่พี่
ออฟออฟ เราต้องแดกเต่าแล้วออฟ
เดี๋ยวนึงผมย่างขากิน อืม อ
เหี้ยเสียงมันเออ
ร่อย นี่มันสะใจพี่ไหมล่ะ
เสียงแบบเออ
<laughs> เสียงมันดูดัน
แม่งเกมเหี้ยนี้แม่งสุดยอดจริงว่ะ
เออ
มามากูย่างเนื้อ3 ชิ้นทุกคนพร้อมกินได้ทุกคนมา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 
กูเล่น PUBG แล้วกูฆ่า20 คิวกูยังไม่สะใจเท่าเกมเหี้ยนี้ตีคนครั้งเดียวเลย
มามาทุกคน
แป๊บนึงพี่ผม
มากินมากินแล้วเดี๋ยวเนื้อดิบโอ้ยมากินมากินกูย่างเนื้อให้แล้วนี่
ไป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 
ปีดีมาดิโอ้โห
เออ
ดี กูทำธุระอยู่
เสียแฟชั่นของปีดี เอาครับ
หม้อมัน
สร้าง VR ให้เสร็จดีครับ
หม้อมันใช้ทำอะไรได้อะ
หม้อมันเอาไปต้มน้ำไง
หม้อไปต้มไงเหี้ยมึงเอาหม้อไว้ใช้ทอดเหรอ
อ๋อ เอา
หม้อเอาไปเย็ดไงไอ้สัตว์
อะไรเนี่ย
เผื่อชอบแบบว่าโบโบโบไง
โอ้โห ยัดไปแล้วตัน
เอาชอบแกว่งควยเล่นเหรอ
โอ้โห เดือด
ไปออฟออฟไปเอาแฮมโบมา
ได้ได้ได้พี่แข่งแลมโบ
แลมโบอย่างชอบแลมโบเลย
มีทั้งสามคันเลย
เฮ้ยมันแข็งว่าไอ้สัตว์
แข่งว่า
3 คันพอดีเดี๋ยวแค่นั้น
เมื่อกี้ กูขี่ไปครึ่งนาทีกูปวดคอหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
อื
เป็นไงอะไรสัตว์
ม อื
เนี่ยตอน
ม
คืนแล้วพี่เดียใกล้แล้วใกล้แล้ว
เฮ้ยเนี่ย
ออฟมารวมพลังออฟ
กลางคืนจะมีอะไรวะ
มันกลางคืนมันจะมาบุก
มันจะมีอะไรเพื่อน
เดี๋ยวก็รู้
บ้านเรา เนี่ย
อ้าวเอาดิ
พี่ พี่จะได้เฉิดฉายแล้ว
ออฟมารวมพลัง
พี่จะได้แสดงศักยภาพของพี่แบบเต็มที่
ออฟ ตอนนี้
หนึ่งจุดไฟก่อน
ออฟมาอยู่ฝั่งนี้ออฟมาฝั่งนี้ให้มันทิ้งไปฝั่งนู้นออฟมาอยู่ฝั่งนี้ออฟ
โอเคมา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 
แล้วมึงทุบกูไอสัตว์
เอาละ คอมโบตัดต้นไม้
ไปอีกต้น
เรื่อยๆเรื่อย
หันไปทางกูดิมึงหันมาทางนี้ดิหันให้มันล้มไปฝั่งนู้นดิ
ๆมันจะทุบโดนพี่ไง
ไหน
หักก็แล้วรวดเร็วดีนี่หว่า
อืมใช่ไหม ก็ใช้ได้อยู่
ไปเอา
ไหนอะคนที่ จะมาบุกบ้านเรา
เอาขึ้นสูง
เอ้ย
รีบรีบรีบเอาขึ้นสูงออฟ
มันยังไม่มืดสนิทไงพี่
แต่กูจำได้ว่าบ้านเก่าเราเดือดกว่านี้
ใช่บ้านก่อนเราแบบ เราตกลงไปในเหวอะพี่
บ้านที่อยู่ตรง หลุมเราอะใช่ป่ะ
เออ โคตรเดือด
เพื่อนกูอ้ออ้ออ้อไอ้เหี้ย
อะไร
โดนไฟไหม้ กูจะย่างเนื้อต้องกดอะไรนะกูมีเฟซอ้าว
มืดว่ะ
คุยกูเผลอทุบทิ้งอีกแล้ว กดอะไรเปิดดิมันกดอะไรเปิดนั่นนะ
กดแท็บพี่
เพื่อนกดอะไรเปิดกดอะไรเปิดทำแคมป์ไฟนะอ๋อได้ละ
กดบีกดบี
เข็นไปเดี๋ยวพี่เข็นไปนะออฟ
ไอ้
เดี๋ยวเอา
บอนไฟ
ลัมโบ
ขาดซุงว่ะขอโทษด้วยเพื่อน
ไป
เอา
มึงไม่ต้องสร้างบอลไฟมึงจะสร้างทำไมเพื่อน <laughs> นี่กูเข็นซุงมาให้แล้วพี่ดี
กดไอ กดอะไรนะกดอะไร
ผม
อ๋อกด B Basic Campfire ว่ะ นี่แล้วมันจุดไฟไงอะ
เอาไม้ใส่ลัมโบมาให้แล้วเนี่ย
สี่
อ๋อ เอ้า
พี่ดีมาช่วยขนไม้ใส่หน่อยพี่ดี
แป๊บหนึ่งกูยังเรียนรู้กับระบบก่อนนะขอโทษ
จัดไปเพื่อน
เฮ้ยเห็นเต่า
ฆ่าเต่าพี่ฆ่าเต่าเอาเนื้อมากิน
มึงพยายามอย่าทุบของนะเกมเฮี้ยนี้เกมเฮี้ยนี้ของในบ้านเนี่ย
เออ เออ
ทุบแล้ว
พังง่ายมาก
ระเบิดเลยอะ
เออ เออ
ขาดสองอันนะพี่
ออฟเหลือแค่ 2 ก้อน2ซุงเองเหรอออฟ
เออ เออ
เออ
เดินไปตัดปะ
เออ
พอแล้วมันตายแล้วไอสัตว์กด E ได้แล้ว
เออ เออ เออ
อุ้ย
ไอ้เหี้ยถ้ามึงไปห้ามกูทุบไปเรื่อยเออยันแม่เกมแม่งเถื่อนสัตว์เลยว่ะยัดขี้
มึงกินน้ำยังพี่ดีมกินน้ำยัง
กินน้ำกระดองเต่าพี่
อย่างเลยกินน้ำทะเลได้ไหม
ไม่นี่น้ำกระดองเต่านี่พวกกูดูแลไว้แล้วเนี่ย
นี่เหรอวะ วะ
เออที่
มันกูแดกน้ำจากไข่เอเลี่ยนเลยเฮีย
<laughs>
<laughs> เอ้ยมีใครมาซักอะไรเอ้ยมีใครมาเนี่ยไหมเนี่ยมีใครมาย่างอะไรทิ้งไว้เนี่ยไม่แล้วมั้งเนี่ย
ผมนี่แหละผมเนี่ย
กูนี่แหละ เอาละไม่ใช่กูอะ
ตัวพี่ก็ได้
จุดไฟดีมันหนาวไอ้เหี้ยมึงเห็นไหมเนี่ย
เออ เดี๋ยว
โปรยเงินอ่ะเอาเงินหย่อนลงไปแทน
เออพ่อเป็นสุลต่าน
เฮ้ยแมงมุมแมงมุม
ฮะ
เดี๋ยวรอไปรอไปรอออฟเรานั่งรอไปเรื่อยออฟเดี๋ยวมันก็มาให้เราค่ะ
เออ นี่แหละพี่จะได้เฉิดฉาย
ทำไมไม่มีไฟเลยอ่ะเพื่อน พวกมึงทำแคมป์ไฟดิกูไม่มีใบไม้อ่ะ
นี่ไงมึงมาอยู่ตรงนี้ดิปีดีมึงไปไหน มึงทำอะไรวะปีดีมึงพยายามสร้างอะไรวะ
เฮ้ยกูทำแคมป์ไฟแคมป์แรกได้แล้ว
อ๋อเพื่อนกูกำลังลองระบบ
กูจะ ทิ้งเงินลงไปเผาเงินเล่น
ใช่กด C แล้วมันจะทำให้ไฟแรงขึ้น
เอ้ยรวย
<laughs>
ไอ้เต่าที่ติดบ้านนี้ห้ามตีนะ ไม่งั้นโดนบ้านมันพัง
ทำไมวะ อ๋อเหรอให้กูตีเต่ากัน
ของทุกอย่างในบ้านเปราะมากเลยกูบอกเลย
มันกรอบมากเลย
ไอ้กูตีอย่างงี้ตายไหมเออ
นี่ปีดีมานั่งนี่กูมี
เออ ป๊อกแป๊ก
ประภาคารให้
ป๊อกแป๊ก
อ๋อกูคิดออกแล้วเอาตรงนี้เป็นประภาคารดีไหมอ๋อ
ป๊อกแป๊ก
ก็ดีนะ
<laughs> เสียงมันตีแบบเอ้ย
หู
เออเสียงตีแบบโคตรสะใจยัดไป
ส่งเขาไปให้หน่อย
พอไปไป
อ๋อพี่ล่วงออฟส่งเขาไปให้หน่อย
ไป
มึงไม่ตายวะเต่าหัวร้องละตายเถอะ ตายยังวะ
มันตายแล้วพี่ถ้ามันนิ่งอ่ะ
เนี่ย ปีดีมึงต้องหัดซ้อมขึ้นบ้านนะ
พี่ก็กด เอามันยังไม่ตายหรือเปล่า เออ
เออไอ้เหี้ยตายเลย
ออฟกูมองไม่เห็นอะไรเลยว่ะ
แล้วกูเอากระดองเต่าไปทำแบบพวกมึงยังไงได้ไง
กด B พี่แล้วก็ครับ
ออฟมึงเห็นไม้เถาไปไหมออฟไม้เถาไปหายวะ
เอ้าเชี่ยมันละลายเหรอ
อ๋อ
เออมันละลายกูโดดเหยียบทีเดียวมันละลายมึงเห็นลำโบลำหนึ่งที่จมอยู่ใต้น้ำป่ะ
<laughs> มันพลิกคว่ำลงไปอ่ะ
ออฟไปทำแลมโบจมใต้น้ำแล้วใครสร้างกระดองเต่าไว้เนี่ยไอ้สัส
ผมเนี่ย
ไม้ก็หมดว่ะ
เฮ้ย
เอาไม้เอ้ยสวยงามอ่ะ
นี่ไงเพื่อนนี่สติ๊กพวกกูหาไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย
เออเนี่ย
กูได้หัวเต่ามาด้วย
พี่รู้ไหมมันแบบเอาคนสร้างเป็นอนุสรณ์ได้นะแบบเอาหัวคนมาปักไว้
เอาไปเผากินเพื่อน เออ
อ๋อเอาหัวเต่าปักได้ไหมให้เต่าไม่กล้าเดินเหยียบมา
แล้วทำไมมันไม่ค่อยบุกเราวะเอ้ยคราวหน้าเราไปบุกแคมป์มันเลยไหมมันมีแคมป์มันอยู่ใกล้ๆนะ
แต่ถ้าได้
เดี๋ยวนะกูกินข้าวก่อน
นี่ไง
เพื่อนเพื่อนถ้ากูมีเนื้ออยู่มือแล้วกูจะย่างไงวะ
มันย่างใส่เตานี่เหรอกด R ก่อนกด R ก่อนให้มันเป็นเลือกเป็นรูป
อ๋อ
เนื้อก่อน แต่ฉลามนี่มันเกะกะมากเลยนะไอสัตว์
มันออกไหมมันแล้วมันไม่ย่อยสลายเลย แม่ง
เหี้ยเป็นฉากไอสัตว์
เป็นพลาสติก เป็นพลาสติกแห่งเกมนี้
ทำไมเขาไม่บุกเราวะออฟ
นั่นน่ะดิ
เย็นนี้
อ๋ออ๋อ
มันกลัวกูไง
พี่ลงน้ำดิพี่
ก็ยังไม่อยู่นะเพื่อนเพื่อนยังลงไม่ลึก แย่งกินแม่งเลยเนื้อเต่า
จับจม ปล่อยตัวจมเออ
กูหิวข้าวอย่าแย่งกูกิน
เพิ่มไฟเพิ่มไฟให้เพิ่มไฟให้
อืม อืม
ออฟแม่งแย่งแดก
เหี้ยไม่นะมึงเนี่ย
เอาไปเอาไปเนื้อมีเยอะเนื้อมีเยอะ
เฮ้ยมันน่า live stream มากเลยนะเว้ยโตลุ่ง
ใช่
live stream ดีกว่าไหม
เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูว่าเราดังได้จากเกมนี้นะเมื่อกี้จังหวะนี้ถ้าเมื่อกี้ที่จังหวะที่อยู่ถ้ำแล้วกูกำลังโวยวายอ่ะไอ้เหี้ยได้คอนเทนต์หนึ่งคอน
<laughs>
New เกมใหม่เลยแม่นถึงขั้นนี้ละ
เทนต์เลย
อย่าเลย ผมเหนื่อยแล้ว
เฮีย ไอ้เฮียนี่มันไม้ในตำนาน
ไม่
เออ
จังหวะกูเล่นไม่เป็นตะกี้นี่เมื่อกี้มันสุดยอดมากเลยนะเว้ย
ใช่พี่แล้วผมก็อัดคลิปไว้อยู่ในตอนนี้เนี่ย
การ พังแคมป์ไฟของกู
ผมอัดคลิปไว้อยู่
มันเกิดมากูเป็นไง
บอกออฟมันเอาคลิป เดี๋ยวนี้บอกออฟมันเอาคลิปเราไปลงช่องมันไว้ปีดี
อ๋อ ไม่เป็นไร
เออ
มึงไม่รู้หรอวะ
เดี๋ยวตอนกูดังกูค่อยเก็บเกี่ยวผลงานทีเดียว
ไม่เป็นไร
เอ้ยเอามันตัดหัว
มันอยู่ที่เราอยู่แล้ว ใช่ไหมปีดี
เอ้ย
เดี๋ยวถ้ามันเอาลงแล้วกูดังแล้วก็ค่อยว่ากัน
ปีดี ปีดีมึงดูมือกูปีดีมึงดูมือกู
อะไรวะ
ดูหัวฉลาม
ไอ้เหี้ย น่ารักว่ะกูตีมึงได้ไหม
เอาไปถือไปเพื่อน
พี่มันเอาไปติด
เอาไปถือไปเพื่อน
เฮ้ยมันเหมือนแขนฉลามอ่ะ
เฮ้ยไม่โคตรใหญ่เลย
พี่
มันเหมือนมีหมัดฉ
พี่ มันแบบไอ้เนี่ยมันยังไงอะมันเอาไปติด
ลามอ่ะ คุณนิโอพันช์
นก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 
พี่มันเอาไปติดแบบฝาผนังบ้านได้ด้วยนะ
เฮ้ยนก
โคตรเท่
โอเค
เอาเหรอ
อืม
เอ้
มึงต้องคาบอ่ะ
ย
ไอพีดีมีหัวนกอ่ะพีดีพีดีมึงลองถือหัวนกเขาดูเฮียโคตรเหมือนทำเลย
แบบ
เอ้ย
พีดีหัวนกเขาพีดี
<laughs> มันเอาแบบ
หัวเต่าอะเท่กว่ากู
เอาหัวนกไปติดกำแพงบ้านก็ได้ผมจำได้ โคตรตลก
แล้วไข่ย่างเนื้อไปแดกให้หมดที่สัตว์เสียดายของ
เนี่ยมึงดูดิกูมีหัวดิวโดด้วย ดูหัวดิวโดเว้ย
พี่ผมเจ็บคอแล้วว่ะ
กูจะทำ VR เนี่ยไม้อีก2ต้นเอง
พี่ผมเจ็บคอว่ะ
ไปเอาไม้อีก2ต้นดิ
ผมเจ็บคอที่ผายเลย
ขำเยอะเกินไปแล้วนะ
เจ็บคอที่ผายเลย
กินน้ำไปเยอะ
พูดมากไอ้สัตว์
กูเล่นของมึงนี่กูเจ็บคอทุกวัน
เฮ้ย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 มันมาแล้วเฮ้ยเออมันช่วยกูด้วยทุกคนเออกูโดน
ไหนวิ่งกลับมาบ้านวิ่งกลับมาบ้านวิ่งกลับมาบ้านรอดมารอดมากูใส่มันเองกูจะนำมันเนี่ย
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
<laughs> นำมัน
เมื่อกี้เสียงผู้หญิงกูจะตีหีมันแฮะ
กูโดนกูโดนกูโดน ไปไปไปขึ้นไปข้างบนเลยมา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 พาพวกมาไล่สัตว์มา
เดือด มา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 ไอสัตว์
ตึงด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 ึง
ไอ้เหี้ย
มึงทำพี่กูไอ้เหี้ย
มาเฟียกูไม่กลัวกูกลัวมาเยอะไอ้เหี้ยมาดิ
สุรันในสัตว์รู้จักว่าจุดไฟแช็กเดินไล่ตี
มึงอยู่ไหน
ไงเมื่อกี้มันตีกูมึงเห็นไหมกูเสียเลือดไอ้เหี้ย
มึงอยู่ไหน
จุดไฟแช็กเอาไฟแช็กไปลนมันพี่
ไอ้มันไหนมันอยู่ไหนอะ
มันนี่มารวมประสานประสาน ประสานแล้ว
เดี๋ยวกูตีบวกอาวุธก่อน
เฮ้ยคอมโบตัดต้นไม้
ออฟไปมึงทำ VR เสร็จดิออฟ
ทำ VR เลย
ไหนอะ ไหนอะไหนกะหรี่มันมาตีเพื่อนกูอะ
เอ้าทำไมมันหักมาด้านนี้วะ
นั่นแหละดิ
แบกสูงคนละสองต้นนี้
แบกแค่เดียวอะ
ข้างหน้านั้นใครวะ
สองอันนี่ มันมากสุดสองอัน
กะหรี่
จิ๋มกระป๋องไง
ทำไมมึงแบกได้เยอะเลยวะ
อีซอง
ไอ้เหี้ยคนแรงควายชิบหายเลยไอ้เหี้ย
เออเฮียด้วยความเป็นจริงนี่คือแบบไม่ได้เดี๋ยวคอหักพอดี
โอ้แล้วแบบ <laughs> วิ่งวิ่งแบบโดดฉิวเลยนะ
นี่มันพลังการแดกเนื้อคนนี่หว่า
ไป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 
อะไรกันตีพอตีไหม
อุ้ยวิ่งแบบชิวๆอะลงวิ่งลงเขาแบบลงเขาขาไม่หักไอ้สัสสูงเป็น
เออ
ไอ้เหี้ยแต่ก็เจ็บอยู่นะ
ตันอะ โอ้ยเจ็บอยู่เนี่ยไอ้สัสทำไปเล่นไป
เออ ไม่เป็นไรหรอกนะแค่นี้เองไม่ตายหรอก
ไม่ไรกูแดกเสร็จ
กูจะ
เราแม่งไปเผชิญอะไรมาแล้วไม่รู้แม่ง
หา กะหรี่มันไปตี
เอา
เราโดนหีหนีบมาเรายังไม่ตายเลยพี่
ไปใส่ VR ก่อนไอ้เหี้ยเนี่ย เออโดนหีหมีก็ตายกันแล้ว
เฮ้ยมันมาแล้วพี่มันมาแล้ว
โดนหีหนีบตายไปเลยไปกู
เฮ้ยเสร็จแล้วเพื่อนปีเดีย สนใจจะขับไหมปีเดีย
เฮ้ยมา
เอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
ยังไง ยังไงเออเอาดิเอาดิ
ไอ้กูใส่มันแล้วไอ้เหี้ยสองตัวกูไม่ลงอ่ะ
เชี่ยใครจุดไฟวะ
เอาดิ
ใครจุดไฟวะ
เออ
เอาดิ
กูนี่แหละ
เอาดิ ซัดมันพี่ซัดมัน
กูนี่แหละกูจะนำพวกเอง
มันจะเช้าแล้วนี่วะ
เออ
กูจะนำพวกเอง
เออซัดมัน
เออพวกมึงเอากูไม่ลงหรอกไอ้
เออ
ไว้อะไรล่ะไว้อะไรล่ะ
เหี้ย
เออเออ เออแบบนั้นแหละ
ไว้อะไรล่ะ
เออไอ้แม่กูแม่ง berserker ไอ้สัสฟันหลุดไปดีดอก
อืม ซัด ซัดไอ้เหี้ย ทำพี่กูไอ้ควาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำเพื่อกูเหรอวะทำเพื่อกูเหรอวะเอ้ย
มันตีไม่โดนเลยเพื่อน
แบกศพไป
เรียบร้อย
กู
ศพไป
จิ๋ม
หลบแบบ
แบกศพไปทิ้งไว้บ้าน
กระป๋อง
ดิจิตอล
มึงกลายเป็นจิ๋มกระป๋องพวกกูแล้วไอ้เหี้ย
เอออยู่ไหนวะศพอีกศพอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวผมเลยพี่ผมแบกมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย มาฝ่ามาฝ่าพาผ่า
นี่เอาถ้าไม่อยากให้ศพหายนี่มาทิ้งไว้บนนี้
ทิ้งไว้แลมโบพี่
มันวางไม่ได้หรอวางใส่ดีไม่ได้หรอ
ทิ้งไว้กับฉลามเลย
เออเอ้าทำไมมันมี
มึงแยกเลยมึงโหดจังวะมึงต้องมาสับมันทิ้งก่อนนี่มึงต้องมาสับมันก่อน
แดกเลยแดกเลยแดกเลย เป็นประเพณี
อ๋อต้องให้เป็นชิ้นส่วน
ต้องมาสับมันก่อน
ประเพณีฆ่าตัวเสร็จแล้วต้อง
มึงต้องมาแยกชิ้นส่วนก่อน
อ่ะ เออ เออ เออ
อืม
เออ
เอ้ยเอาไอ้ศพหนึ่งศพหนึ่งไม่ต้อง
เออ เออ
ศพหนึ่งไม่ต้องแล้วออฟศพหนึ่งเอาไปปักประจานดีกว่า
เอา เรียบร้อยแล้วพี่เนี่ย <laughs> อยู่พี่
ศพกูก็เอาไปปักประจาน